สวัสดีครับจะออกจากบ้านในวันสงกรานต์ยังไงผมไม่เปียกเรามาดูสิบวิธีที่สามารถช่วยคุณได้กันครับ ไปดูกันเลย
เอ้ยมีคนมา มีคนมา มีคนมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งกุญแจ เดี๋ยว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 กุญแจกุญแจ
เอ้ยมีคนมา มีคนมา มีคนมาเอ้ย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 
เฮ้ย ไม่เปียกเว้ย
เฮ้ยมีคนมา มีคนมา
เฮ้ยมีโทรศัพท์ครับ เดี๋ยวโทรศัพท์เปียก ฮัลโหล
เฮ้ยมีคนมา มีคนมา
เฮ้ย
ผมไม่เรียนครับ สงกรานต์
เอ้ย
โอ้ยมีสาวมา มีสาว
หยุดก่อนค่ะเดี๋ยวเด็กเปียก
เฮ้ยมีคนมา เฮ้ย เฮ้ยมีคนมา มีคนมา เฮ้ยมีคนมาได้
ไข่ไม่จ้าไข่ซื้อไม่จ้าจะกลับแล้วจ้า
หิวเลยว่ะ
หิวเลยป่ะ
ไอ้เหี้ย
ไปไปไป
พี่คะยาสั่งนะคะ หนูเป็นประจำเดือนค่ะ
โอเคครับ
เฮ้ย คนหายไปไหนหมดเนี่ย
เออนั่นดิ ไม่รู้ไปไหนหมด หายไปไหนอ่ะ เออ ก็เล่นกันเองดิ เฮ้ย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 ไปไป
จบไปแล้วนะครับกับสิบวิธีที่ผมแนะนำไป ถ้าชอบกดถูกใจด้วยนะครับ